สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Jurassic Kingdom นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะอาโซนาจะไป bet ที่ สามสิบ บาทเนาะแล้วก็ซื้อ future ไป สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตอนนี้นะคะ scatter ของเรานะคะมา หก ตัวแล้วนะคะ แล้วก็มาอีกหนึ่งตัวนะ แถวสุดท้ายได้ไหม ได้มาอีกหนึ่งตัวนะคะ ได้ scatter ไปจุกๆเลยนะคะ ได้หมุนฟรีทั้งหมด สิบหก รอบนะคะทุกคนค่ะมากันเลยค่ะ รอบแรกนะคะ เราได้ไป สามสิบ บาทนะ แล้วก็ได้หมุนฟรีเพิ่มมาอีกหนึ่งรอบ ได้มาอีก สิบสอง บาทนะคะ เหลือหมุนอีก สิบสี่ รอบนะคะทุกคน ไปกันต่อยาวๆเลยนะคะ ตอนนี้ได้มาอีก สองร้อยสิบหก บาทนะคะ มาไหมเหลืออีก สิบเอ็ด รอบนะคะ ตอนนี้นะคะ เราเพิ่งได้มาแค่ สองร้อยห้าสิบแปด บาทเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งเราลงทุนไปตั้ง สองพัน นะทุกคน เหลืออีก สิบ รอบนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวคูณคูณเก้านะ ยังเงียบอยู่เลยค่ะทุกคนค่ะ ยังไม่แตกเลยนะคะ แตกน้อยมาก แต่ว่าได้ผู้ได้หมุนฟรีเพิ่มมาอีกหนึ่งรอบนะคะคูณสิบเอ็ดแล้วนะคะทุกคน เหลืออีก สองร้อย ได้มาแค่สาม ได้มา สามร้อยสิบสอง บาทแล้วนะคะ เหลืออีกหกรอบนะ ได้มาอีก สามสิบเก้า บาทค่ะ ภูเขาไฟมาอีกหนึ่งรอบนะคะ ได้หมุนฟรีอีกหนึ่งรอบ เหลืออีกห้ารอบสุดท้ายนะคะทุกคน เราจะได้ทุนคืนไหม ได้มาอีก สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะขอแตกใหญ่อีกสักหนึ่งรอบ สักหนึ่งรอบนะทุกคน มาลุ้นกันนะ เหลืออีกสามรอบสุดท้ายแล้วนะ ได้มาอีก สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็แตกไปอีก หนึ่งร้อยแปด บาท เหลืออีกสองรอบค่ะ ได้ภูเขาไฟเพิ่มมาอีกหนึ่งรอบนะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวคูณของเรานะคะ คูณสิบเก้าแล้วนะทุกคน แต่ว่ายังไม่ค่อยแตกเลยนะคะ วันนี้นะถือว่าแบบว่าเราอะได้แบบหมุนเยอะมาก แต่ว่าแบบเรายังไม่ได้ทุนคืนเลยนะทุกคน มารอบสุดท้ายได้มา หกสิบหก บาทนะคะ ได้ภูเขาไฟอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ เราได้หมุนแบบเราได้หมุนเยอะมาก แต่ว่าเราแทบจะไม่แตกเลยอะ ได้มาอีกสองร้อยเจ็ดบาทนะ รอบสุดท้ายจริงๆแล้วนะ ได้ไหม ได้ไป หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก บาท แล้วก็มาอีก สี่ร้อยห้าสิบ บาท รอบสุดท้ายจริงๆนะคะ แตกเยอะนะทุกคนค่ะ รอบนี้นะ เราเลยได้ทุนคืนเลยนะทุกคนค่ะ เราได้เป็นเงินตอนนี้นะคะ เราได้เป็นเงินระดับเมกะแล้วนะคะ จะไปถึงซุปเปอร์เมกะไหมทุกคน ได้ไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก บาทนั่นเองนะคะ ได้หมุนไป ยี่สิบสี่ รอบนะคะ ได้เงินรางวัลรวมไป สามพันสองร้อยเจ็ด บาทนั่นเองนะคะ เท่ากับเราได้กำไรอยู่นะ เออ เห็นไหมทุกคนรอบนี้นะคะ เราได้หมุนเยอะมากตั้ง ยี่สิบ กว่ารอบนะคะ แต่ว่าได้ทุนแบบได้กำไรน้อยมากเลยนะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะ อาซอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ